สวัสดีค่ะ หลายคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ ว่าเมื่อเราได้ทำการเช็คสถานะการลงทะเบียนแล้ว สถานะขึ้นว่า ผลการลงทะเบียนสมบูรณ์ หมายความว่าเราผ่านได้รับสิทธิ์บัตรคนจนแล้วใช่หรือไม่ ต้องขออธิบายแบบนี้นะคะสำหรับคนที่เช็คสถานะการลงทะเบียน แล้วขึ้นสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ นั่นหมายความว่าการลงทะเบียนของเราสมบูรณ์ ตรงกับข้อมูลของกรมการปกครอง เป็นการตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนเบื้องต้น สิ่งที่เราต้องทำหลังจากนี้ คือให้เรารอทางกระทรวงการคลังพิจารณาคุณสมบัติ โดยผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นี้ ต้องผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติทั้งรายบุคคล และสมาชิกในครอบครัว โดยในขั้นตอนแรก ทางกระทรวงการคลังจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียน ตามคุณสมบัติที่มีการกำหนดไว้ หากผู้ลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามเกณฑ์บุคคลแล้ว หลังจากนั้นจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติตามเกณฑ์ครอบครัว และถ้าหากพบว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์ครอบครัว จะถือว่าผู้ที่ลงทะเบียนไม่ผ่านคุณสมบัติ และจะไม่ได้รับสิทธิตามโครงการ ซึ่งจะมีการประกาศผลผู้ผ่านเกณฑ์และได้รับสิทธิ์ในช่วงเดือนมกราคม 2566 สำหรับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ ประจำปี 2565 ต้องผ่านหลักเกณฑ์และคุณสมบัติทั้งหมด 6 ข้อดังนี้ 1. ต้องเป็นคนไทย มีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 2. ต้องไม่เป็นบุคคลดังต่อไปนี้ พระภิกษุ บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการ พนักงานราชการ ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของภาครัฐ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน และผู้รับบำนาญปกติ 3. ต้องมีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี และรายได้เฉลี่ยของครัวเรือนของผู้ลงทะเบียน ห้ามเกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกัน 4. ต้องไม่มีวงเงินกู้ หรือมีวงเงินกู้ณเวลาใดเวลาหนึ่งแต่ไม่เกินหลักเกณฑ์ที่กำหนด ยกตัวอย่างเช่น วงเงินกู้สำหรับที่อยู่อาศัยห้ามเกิน 1,500,000 บาท และวงเงินกู้สำหรับยานพาหนะ รวมกันแล้วห้ามเกิน 1 ล้านบาท 5. ต้องไม่มีบัตรเครดิต และ 6. ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ หรือมีกรรมสิทธิ์ณเวลาใดเวลาหนึ่ง ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด และสำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้ว สามารถทำการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ด้วยตนเอง ผ่านทางระบบออนไลน์ โดยในการตรวจสอบสิทธิการลงทะเบียน ให้กดเข้าไปที่ปุ่มสีเหลือง ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน หลังจากนั้นให้กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน กรอกวันเดือนปีเกิด และกดปุ่มตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้เลย หากสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ ขอให้รอผลการตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้ง ในช่วงเดือนมกราคม 2566 และหากทำการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนแล้วพบว่า สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ อาจเป็นผลมาจากการกรอกข้อมูลไม่ครบถ้วน หรือไม่ถูกต้องตามเกณฑ์ที่ให้ไว้กับฐานข้อมูลของกรมการปกครอง สามารถทำการยื่นแก้ไขข้อมูล ณ จุดที่ลงทะเบียน ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 3 พฤศจิกายน 65 สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนตุลาคม ยังสามารถใช้สิทธิพื้นฐานได้ตามปกติ และทางกระทรวงการคลังยังได้มีการปลดล็อกวันหมดอายุบัตรเดิม จากกำหนดไว้ในเดือนตุลาคม ให้สามารถใช้ได้ไปเรื่อยๆในทุกๆเดือน จนกว่าจะมีการประกาศผลการลงทะเบียน และเปลี่ยนไปใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนบัตรคนจนใบเดิม ซึ่งกำหนดเบื้องต้นจะเริ่มใช้ได้ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 นั่นหมายความว่าในเดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายน เดือนธันวาคม และเดือนมกราคมยังได้รับเงินเข้าบัตรเป็นปกติ ไม่ว่าจะเป็นวงเงินซื้อสินค้า ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม ค่าเดินทาง ค่าน้ำ ค่าไฟ และค่าเบี้ยผู้พิการ โดยตารางในการโอนเงินเข้าในแต่ละเดือนมีรายละเอียดดังนี้ ในทุกๆวันที่ 1 ของเดือนมีเงินเข้าทั้งหมด 3 รายการประกอบไปด้วย 1. วงเงินซื้อสินค้า 200-300 บาทต่อเดือนตามเกณฑ์รายได้ 2. วงเงินจากโครงการเพิ่มกำลังซื้อเดือนละ 200 บาท ซึ่งจะมีการช่วยเหลือทั้งหมด 2 เดือน คือเดือนกันยายนและเดือนตุลาคม 65 รวมแล้วในเดือนนี้รับวงเงินซื้อสินค้ารวม 400-500 บาทต่อคน 3. เงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มจำนวน 100 บาท ได้เพิ่มขึ้นจากเดิมที่ปกติรับอยู่ที่ 45 บาท เป็นมาตรการช่วยเหลือเรื่องพลังงานที่มีการปรับราคาสูงขึ้น และ 4. เป็นเงินเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นค่าโดยสารรถบขส.จำนวน 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือน และค่าโดยสารรถไฟและขสมก.อีก 500 บาทต่อเดือน โดยเงินที่เข้าในวันที่ 1 ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไป มาต่อกันที่ทุกๆวันที่ 18 ของเดือน มีเงินเข้าทั้งหมด 2 รายการ 1. เงินคืนค่าไฟฟ้าจำนวน 315 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน เฉพาะผู้ที่ถือบัตรคนจนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน และได้ทำการลงทะเบียนที่การไฟฟ้า สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน สามารถทำการลงทะเบียนได้ที่การไฟฟ้านครหลวง หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค 2. เงินคืนค่าน้ำประปาจำนวน 100 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน เฉพาะผู้ที่ถือบัตรคนจนที่มีการใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน และได้ทำการลงทะเบียนที่การประปา สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน สามารถทำการลงทะเบียนรับได้ที่การประปานครหลวง หรือการประปาส่วนภูมิภาค สำหรับเงินคืนค่าไฟและค่าน้ำ สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไป และในทุกๆวันที่ 22 ของแต่ละเดือน รับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการ โดยเงินส่วนนี้สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไป และขอย้ำนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นี้ ขอให้รีบลงทะเบียนรับสิทธิ์ก่อนวันที่ 31 ตุลาคม 2565 หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ